นมัสการพระคุณเจ้านะคะเรียนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีท่านอธิบดีราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะดิฉันนางสาวพัสราติเยาวนับชาติให้คงอยู่สืบไปนั่นเองค่ะ
ครับสำหรับกำหนดการพิธีในวันนี้มีดังนี้ครับ
เรียนเชิญทุกท่านร่วมยืนตัวเพื่อเป็นพระเกียรติในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ชาติเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นอย่างสูงที่สละเวลาให้เกิดประโยชน์อย่างยิ่งแก่แผ่นดิน ดังเป็นที่ประจักษ์ชื่นชมทั้งในในด้านการทนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม โดยความร่วมมือของหน่วยสงฆ์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา วันที่ สิบสอง สิงหาคม กาญจนบุรี ตลอดจนส่วนราชการต่างๆ และประชาชนชาวเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ในครั้งนี้ ขออำนาจคุณ
นมัสการพระคุณเจ้าทั้งหกรูป ท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชธรรมจังหวัด ประชาสัมพันธ์จังหวัด ผู้แทนหน่วยพัฒนาการเชื่อรับรางวัลนานาชาติต่างๆอันมากมาย กราบที่พระองค์
รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีนะครับลำดับต่อไป จะขอเรียนเชิญ
โพธิญาณ บริจาคทุกสิ่งสรรเสื้อผ้าเลือดเนื้อให้เป็นทานแม้แต่ชีวิต วันนี้พกยาจงเห็นใจ ชูชกใหม่ มานั่งรวมเอ้ยกันอยู่ตรงหน้า